เคยสงสัยไหมทำไมผู้หญิงบางคนมีเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายาม คือปิมเพิ่งไปดูพวกเรื่อง manifest มา และปิมก็รู้จักคำว่า feminine energy ซึ่งอยากบอกว่าสำหรับผู้หญิงทุกคนเนี่ยที่มี feminine energy การใช้ชีวิตเนี่ยง่ายขึ้น 300%ซึ่ง feminine energy คืออะไรและมีอะไรบ้าง ไปดูกัน ข้อแรกสำหรับคนที่มี feminine energy เนี่ยคือ learn to receive เป็นผู้รับ คืออยากจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ตรงข้ามกับ masculine energy ซึ่งพอเราเป็นผู้หญิงเนี่ย มันจะมีความเป็น feminine energy คือเมื่อก่อนอะปิมจะรู้สึกว่า เออเป็นผู้หญิงทำเองได้หมด ใคร offer อะไรมา ก็รู้สึกว่า เอ้ย ไม่เป็นไรทำเองได้ แต่อยากบอกว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะเป็นผู้รับบ้าง ใครที่ offer อะไรมาเนี่ย ลองเรียนรู้ที่จะพูดขอบคุณหรือว่า เออรับการช่วยเหลือของเขา จะช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นแบบมาก ๆ อันดับ 2 ก็คือพวก skin hair หรือว่า makeup routine ต่างๆ ก็ด้วยความเป็นผู้หญิงอะนะ ก็ต้องเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเอง มี routine ในการแบบแต่งหน้าบ้างแต่งตัวบ้าง เพื่อให้เรามีความเป็นผู้หญิงมากยิ่งขึ้น อันดับ 3 trust your intuition เคยได้ยินไหมว่าแบบเป็นผู้หญิงอะให้เชื่อ sense ผู้หญิง จะบอกว่าจริงๆอะผู้หญิงอะ sense แรงมาก อยากให้ทุกคนอะเชื่อใน sense ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้เชื่อแบบ first intuition ของตัวเอง อันดับ 4 self reflecting อยากจะบอกว่าให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยพยายามมีเวลาในการทบทวนของตัวเอง ซึ่งทบทวนในที่นี้ก็คือทบทวนในหลาย ๆ มุมมอง ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต การทำงาน การเรียน หรือว่า relationship ต่าง ๆ พยายามมีเวลาในการแบบ reflect ตัวเอง เพื่อที่จะพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นในอนาคต ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็น 4 sign feminine energy ที่รู้สึกว่าแบบถ้าสมมติแต่ละคนลองไปทำดูอะมันน่าจะทำให้ชีวิตของเราง่ายมากยิ่งขึ้น